รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการเกษตรทำกินค่ะวันนี้นะคะพี่ซ่อนค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาบุกสวนราชาผลไม้นั่นก็คือสวนทุเรียนนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมค่ะมากันที่ใต้สุดสยามเมืองงามชายแดนนั่นก็คืออำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ นอกจากของอำเภอเบตงในเรื่องของการทำเกษตรที่ชาวสวนเกษตรกรนะคะ ปลูกส้มโชกุนเยอะแล้วค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือสวนทุเรียนนั่นเองนะคะ แต่วันนี้คุณผู้ชมพี่ซ่อนนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะมาดูอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ปลูกกันเยอะในส่วนของอำเภอเบตงแล้วก็ถือว่าเป็น พันธุ์ที่สามารถทำราคาให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ค่ะ นั่นก็คือสวนทุเรียนพันธุ์มูซังคิงของอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ เกษตรทำกินในวันนี้นะคะพี่ซ่อนขอพาคุณผู้ชมค่ะมาบุกสวนทุเรียนพันธุ์มูซังคิงอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ขายได้ราคาสูงและนิยมปลูกกันมากในพื้นที่ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะซึ่งก็เป็นอำเภอที่ติดประเทศมาเลเซียพื้นที่ชายแดนทางภาคใต้และก็เป็นทุเรียนสายพันธุ์เดิมที่นิยมปลูกกันมากในประเทศมาเลเซียเท่านั้นค่ะหลังจากที่พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ของอำเภอเบตงได้นำทุเรียนพันธุ์มูซังคิงเข้ามาปลูกในพื้นที่นะคะและตลอดระยะเวลา สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมานั้นทุเรียนพันธุ์มูซังคิงก็ได้รับความสนใจจากกลุ่มผู้บริโภคและตลาดรับซื้อทุเรียนค่ะโดยคุณสมบัติที่เด่นชัดซึ่งแตกต่างจากทุเรียนสายพันธุ์อื่นๆก็คือจะมีผลเล็กกลมรีเนื้อสีเหลืองเนื้อละเอียดเหนียวรสชาติหวานมันพอดีเนื้อละเอียดไม่มีเส้นใยเปลือกบางลักษณะเด่นก็คือมีเนื้อมากเมล็ดลีบเล็กทำให้ทุเรียนพันธุ์มูซังคิงมีราคาขยับตัวที่สูงขึ้นซึ่งวันนี้นะคะพี่ซ่อนค่ะพาคุณผู้ชมมาบุกสวนทุเรียนที่สวนเฮียตงในเนื้อที่กว่า ห้าสิบ ไร่ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลากันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะรายการเกษตรทำกินค่ะพี่ซ่อนนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะมาบุกสวนราชาผลไม้นะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ซ่อนค่ะกำลังอยู่ในพื้นที่ของใต้สุดสยามเมืองงามชายแดนนะคะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะแน่นอนค่ะว่าวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะมาบุกสวนทุเรียน แต่วันนี้ทุเรียนที่พี่ซ่อนจะพาคุณผู้ชมมาดูแล้วก็มารู้จักนะคะนั่นคือทุเรียนมูซันคิงถือว่าเป็นทุเรียนที่อร่อยแล้วก็ขึ้นชื่อมากๆเลยของพื้นที่ของอำเภอเบตงและตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะพี่ซ่อนนะคะก็อยู่กับเฮียตงค่ะถือว่าเป็นเจ้าของสวนทุเรียนในที่นี่นะคะที่พี่ซ่อนได้พามาคุณผู้ชมมาณขณะนี้ค่ะสวัสดีค่ะเฮียตงคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะต้องถามก่อนว่ามูซันคิงเนี่ยมันแตกต่างหรือมันมันมายังไงคะในพื้นที่เราเนี่ยค่ะแรกเริ่มเลย
เริ่มเป็นพันธุ์มาเลเซียครับ
อืม
มาจากมาเลเซีย
ค่ะ
ครับ
แล้วเราเข้าเอาเข้ามาปลูกนี่กี่ปีแล้วคะที่มาปลูกในพื้นที่ของอำเภอเบตงเนี่ยค่ะ
ก็ประมาณสิบปีครับ
โอ้ก็สิบปีแล้ว
ครับ
แล้วทำยังไงเราถึงสามารถแบบตีตลาดแล้วก็แบบเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ชอบรับประทานทุเรียน เพราะแน่นอนเลยว่าถ้าทุเรียนเนี่ยต้องขึ้นชื่อในเรื่องของหมอนทอง แต่ว่าในพื้นที่ของทางภาคใต้ของเราโดยเฉพาะในส่วนของอำเภอเบตงเนี่ยก็จะมีการปลูกในส่วนของมูซันคิงเยอะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ทุกวันนี้เบตงมูซังคิงส่วนมากก็ต้นยังไม่ใหญ่
ค่ะ
ก็ประมาณก็ยังไม่จำนวนยังไม่มากครับก็ทยอยกันปลูกเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมากขึ้น
ค่ะ
ครับก็ทุกวันนี้ลูกค้าชอบมากเลยครับมูซังคิงเขาส่วนมากก็ขายโดยตรง
อืม ค่ะ
โลละหกร้อยห้าสิบ
อืม
ครับคราวนี้มูซังคิงเป็นทุเรียนที่ทุเรียนพรีเมียมอ่ะนะ
ค่ะ
ก็คือเวลากินแล้วก็ตอบกลับรับกลับมาดีมากเลยก็จะสั่งเพิ่มสั่งเพิ่มครับ
อืม ค่ะแล้วทำไมถึงเราแบบว่าลองตัดสินใจลองเอาแบบทุเรียนในส่วนของทางมาเลเซียมาลองปลูกแล้วก็มาลองตีตลาดในพื้นที่ของบ้านเราอะคะเพราะว่าด้วยความที่รสชาติหรือว่ามันปลูกง่ายหรือว่ายังไงคะ
ก็มันการดูแลมันง่ายกว่าง่ายกว่าหมอนทองมันเป็นโรคน้อยกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับก็รสชาติผมว่าถ้าทุกวันนี้ผมว่ามูซังคิงเป็นทุเรียนที่อร่อยที่สุดนะครับ
อืม
ครับแม้แต่ที่เขาส่งออกที่มาขอซื้อเขาก็บอกเขาหาแต่มูซังคิงครับ
ค่ะ ถ้าเทียบนี่ก็คือว่าในส่วนของถ้ามันอยู่ในประเทศของมาเลเซียเนี่ยมูซังคิงนี่ก็คือว่าเป็นทุเรียนพันธุ์หรือว่าทุเรียนบ้านคะ
จริงๆน่าจะเป็นทุเรียนบ้านมากกว่าเขาคือทุเรียนบ้านที่อร่อยแล้วก็คัดมาแล้วก็
ค่ะ อืม
ทำครับ
เราก็เลยลองเอามาปลูกที่นี่ แล้วพอค่ะ
เขา มาเลเซียเขาจะ ของเขาทุเรียนเขาจะปลูกก่อน
อ๋อปลูกก่อน
แล้วตอนนี้เขา ส่งเมืองจีนส่งสิงคโปร์
ค่ะ
เป็นทุเรียนที่เขาตอบรับกลับมาดี
เราก็เลยลองปลูกตรงนั้น
ครับ ครับก็เลยคนไทยเห็นว่าเป็นทุเรียนที่อร่อยก็ลองมาปลูก
อืม ค่ะ อืม
เดี๋ยวนี้ที่เบตงทำพันธุ์ มูซังคิงแล้วก็โอชี ทุกวันนี้แถวจันทบุรี
ค่ะ
หรือว่าชุมพรเขาขอเอาพันธุ์ไปปลูกเยอะมากเลยครับครับปลูกมากเยอะมากเลยครับ
ก็ลองไปปลูก แล้วอย่างเงี้ยค่ะพอเราแบบเอาไปปลูกในพื้นที่อื่นนะคะ ตัวรสชาติของทุเรียนมูซังคิงเองเนี่ยค่ะ มันแตกต่างกันไหมคะกับปลูกในพื้นที่ของเบตงเนี่ยค่ะ
ผมว่าน่าจะใกล้เคียงครับอยู่ที่
อืม
การดูแลครับมากกว่าครับ
อืม ค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแต่วันนี้ค่ะใครที่แบบว่าหลงรักนะคะในทุเรียนโดยเฉพาะมูซังคิงที่ถือว่าเป็นพันธุ์ใหม่แล้วก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ของผู้บริโภคมากๆเลยเพราะว่าเป็นทุเรียนแบบพรีเมียมเกรด เอ ด้วยเดี๋ยวพี่ซ่อนค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปเรียนรู้เรื่องราวของทุเรียนมูซังคิงว่าทุเรียนมูซังคิงเนี่ยเขามีกรรมวิธีการปลูกยังไงถึงจะแบบว่าให้ลูกออกมาที่ได้คุณภาพแล้วก็ได้มาตรฐานค่ะ เฮียต้องคะขอถามในเรื่องของความรู้ในเรื่องของการแบบดูแลตกแต่งกิ่งหน่อยค่ะเราจะต้องแบบดูแลต้นทุเรียนของเรายังไงคะ
ก็หลังจากเก็บทุเรียนเสร็จ ก็ต้องแต่งกิ่ง
ค่ะ
ทำใบชุดใหม่
อืม
ครับ ต้องทำให้ได้อย่างน้อยใบหนึ่งชุดใบหรืออย่างน้อยสองชุดใบก่อนที่จะไว้ลูกได้ครับ
คือ คือยังไงคะ
คือแต่งให้โล่ง
อ๋อ
กายใบที่มันชิดกันคือให้แดดส่องไปถึงในโคนต้นได้ครับก็ก็คือทุกวันนี้ก็แต่งอยู่ครับแต่งต้องแต่งงี้
อ๋อก็คือว่าทำยังไงก็ได้ เหมือนกับว่าถ้าเรามองด้วยสายตาคือทำยังไงก็ได้ให้เราเห็นแบบลำต้นของทุเรียน
ใช่ครับใช่ครับ
ถือว่าเป็นต้นที่แต่งออกมาแล้วจะทำให้ลูกของเรามีคุณภาพใช่ไหมคะเพราะถ้าเกิดว่ามันรกเกินนี้
ใช่ครับใช่ครับ เพราะเกิดมันเป็นเชื้อโรคง่ายครับ
อ๋อ
ครับแล้วก็จะไม่ค่อยติดลูก
แสดง อ๋อนี่แสดงว่าก็คือว่าปัญหาเลยถ้าเกิดว่ามันใบทุเรียนดกเกินเนี่ยแน่นอนเลยว่า
ครับ
คุณจะไม่ได้ผลทุเรียนในปีนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ นอกจากแต่ง แต่งทรงพุ่มแล้วต้องตัดยอดอีกด้วยครับ
อ๋อต้องตัดยอดด้วย
พอยอด ผมจะให้อยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด เมตร ถ้าถ้ายอดมันสูงเกินการนี้การดูแลการเก็บเกี่ยวจะยากมากแล้วก็การ
ค่ะ อา
ฉีดสารเคมีจะฉีดไม่ถึงนะ
อ๋อแสดงว่าก็ควบคุมความสูงของต้นให้อยู่ถึง
ครับผมครับครับ อ่าเจ็ดเมตรเจ็ดเมตรครับ
เจ็ดเมตรคือนี่โอเคแล้วมาตรฐานของที่นี่
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะแล้วในส่วนของการแบบเนี่ยดอกของทุเรียนด้วยอะคะ
ครับ
เราทำยังไงที่สามารถแบบว่า
คือ
ให้มันแบบติดนะบางคนดอกออกมาเยอะจริงโดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ยเหมือนกับขณะตอนนี้ที่เรากำลังบันทึกเทปอยู่ใช่ไหมคะก็เริ่มที่จะเข้าสู่ของหน้าฝนแล้วแหละแน่นอนเลยว่าตอนแรกนี่ดอกแบบอย่างเยอะเลยแต่พอฝนตกลงมาปุ๊บดอกร่วงเรามีวิธีตรงนี้ไหมคะ
อ่าครับ ครับ ครับ ก็ ก็ต้องฉีดฮอร์โมน
ค่ะ
ไว้แต่ว่าก็ไม่ใช่อยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะอาจจะได้กลับมาสักยี่สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม
ดีกว่าไม่ฉีด
อืม
จะฉีดเฉพาะออกซินเพราะอะโทนิก นะแล้วก็แคลเซียมโบรอน
ค่ะ
สังกะสีครับ
อืม อันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิค
ครับ
แล้วนอกจากของการฉีดยาแล้วเรายังมีแบบกรรมวิธีหรือว่าเทคนิคอย่างอื่นอีกไหมคะที่สามารถแบบว่าให้เอ่อดอกของเราเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตของเวลาฝนมันตกลงมาได้เนี่ยค่ะ
<laughs> น่าจะยากคือทุกวันนี้ทุเรียนอ่ะเบตงอ่ะเดี๋ยวนี้ทุกสวนเวลาดอกบานมันจะบานดอกบานมันจะต้องปัดดอกช่วยครับผสมเกสรเพราะเดี๋ยวนี้อ่ามันไม่ค่อยมีเพราะผึ้งอะไรแล้วเพราะใช้ส่วนมากก็ใช้สารเคมีคราวนี้ก็ต้องปัดดอกช่วยเพื่อให้เกสรสอนมันผสมให้ได้สมบูรณ์อ่ะแข็งแรงมันก็จะไม่ค่อยร่วงครับ
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อา ค่ะง่ายๆก็คือว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ส้อนมีเทคนิคค่ะของพี่ส้อนเองก็คือว่าทำใจ
ครับทำใจครับ
ทำใจที่ถูกต้องที่สุดใช่ไหมคะมันได้เท่าไหนก็เท่านั้นค่ะ
ครับครับครับ ครับครับ
เพราะว่าในส่วนของภัยธรรมชาตินี่เราไม่สามารถที่จะแบบ
ไม่สามารถทำใช่ใช่ใช่ครับ
ควบคุมมันได้เลยว่ามันจะตกมากน้อยแค่ไหนในแต่ละปีแล้วคาดว่าเหมือนปีเนี้ยเราเตรียมความพร้อมไว้ขนาดไหนคะ
ครับ ปีนี้ผมเตรียมพร้อมอย่างดีเลยครับคือ ต้นทุเรียนนะมันสมบูรณ์อะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรก็ออกดอกครับแต่ว่าออกดอกง่ายแต่ว่าดูแลให้มันติดลูกไม่ง่ายครับ
อืม เพราะฉะนั้นเราก็คือต้องใส่ใจตั้งแต่ขั้นแรกเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ครับ อันนี้ครับ ครับ ครับ ดอกยังไงก็ออกถ้าต้นสมบูรณ์ถึงเวลามาออกมาออก
โอเค
แต่ว่าตามการดูแลว่าดอกนี้จะเป็นลูกไหม
ค่ะ
จนจังหวะที่เป็นติดลูกมันจะร่วงก่อนครับ
อืม
ครับถ้าถ้าเกิดเจอฝนเจอแตะยอดอ่อนอะไรครับ
พี่กิมคะ อันนี้คือพี่กิมในส่วนของการแบบว่าตัดแต่งกิ่งทุเรียนใช่ไหมคะ
คะ ค่ะ
เราต้องดูยังไงว่าเราต้องเอากิ่งไหนออก
อ๋อ กิ่งที่มันซ้อนหรือว่า
อ่ะอย่างเช่น
มันไม่สวยอย่างเช่นหนาๆใหญ่ๆอย่างนี้เป็น
อ่านี่อ่าเหมือนกิ่งก้านยาว
หมายถึงว่าจะเป็นกิ่งน้ำค้าง
ค่ะ
ค่ะเราต้องเอาออกมันจะได้ไม่ทึบ
อ๋อ อือฮึ
ค่ะ
เหมือนกับเนี่ยกิ่งหนึ่งนี่ใช่ไหมคะเราจะต้องตัดออก
กิ่งนี้ ตัดออกบางส่วนที่ว่า
ประมาณไหน
มันถี่ๆอย่างเงี้ยเนี่ย
อ๋อ ตัดออกเลย
ค่ะให้มันโล่ง
ค่ะ
ตัดออกเลยโอเค
โอเค ตัดออกไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะให้มันโล่ง
ก็ให้มันโล่งเพื่อที่ว่าแสงแดดจะได้เข้าถึงใช่ไหมคะ
แสงแดดจะได้เข้าถึงใช่ถ้าเวลามีลูกแล้วอันนี้เป็นคือมัน
อืม
จะเป็นกิ่งกิ่งน้ำค้างนี่จะเป็นใบที่ว่ายอดที่ว่ากิน กินปุ๋ยเยอะ
อ๋อ กินสารอาหารเหมือนกับมันจะไปแย่งสารอาหารแล้วแหละ
หาอาหารใช่ใช่
เราก็เลยจะต้องแบบว่าตัดออก
ตัดออกไปเลย
อืม
เนี่ย อันนี้ไว้ก็ไม่มีประโยชน์นะคะ
ใช่ ไว้ไปก็เปลืองอาหารเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัดมันทิ้ง
ใช่ ฉะนั้นมันจะ ใช่เนี่ย กิ่งน้ำค้างนี่เรื่องอาหาร
ค่ะ อือฮึ
มันจะใหญ่ๆนะกิ่งมันจะใหญ่
ค่ะ มันกลายเป็นว่ากิ่งสมบูรณ์ไปเลย เพราะว่าอาหารมาอยู่ตรงนี้หมด
ค่ะ
ถ้าเราไม่ตัดใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วมันก็จะไม่ทำให้แบบติด
กิ่งมันจะสม ใช่ถ้า
ติดดอกด้วย
กิ่งตรงนี้จะไม่มากลำต้นมันก็จะโตเร็วโตไว
อือฮึโตไว
ใช่ จริงๆทุกต้นทุเรียนนี้ ปีปลูกหนึ่งปีขึ้นไปก็ต้องเริ่ม
ต้องมาดูแล
ทยอยแต่งใช่ค่ะทยอยแต่ง
อือฮึ เพราะถ้าเราทิ้งไว้เนี่ยก็อย่างเช่นนี้มันก็จะยัง
ก็อย่างเช่นอย่างนี้ค่ะใช่
มันจะหนาแล้วมันจะทำให้เราตัดยาก
ใช่ แล้วทำให้ต้นทุเรียนมันก็ไม่ค่อยโต
อืม อืม
โตช้าอย่างเงี้ยเนี่ยเต็มเลย
ค่ะ เกร็ดความรู้ในวันนี้ค่ะก็จะเป็นในเรื่องของทุเรียนมูซังคิงมาฝากกันค่ะ ซึ่งเป็นทุเรียนที่ได้รับความนิยม แล้วก็ปลูกมากในพื้นที่ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ส่วนลักษณะเด่นของทุเรียนมูซังคิงก็คือ ก้นผลทุเรียนมูซังคิงก็จะเป็นรูปดาวสีน้ำตาลชัดเจน ส่วนขั้วผลเห็นเป็นรูปมงกุฎชัดเจนเช่นเดียวกันค่ะเนื้อทุเรียนมูซังคิงนะคะก็จะเนียนนุ่มเหนียว รสชาติหอมหวาน เนื้อเยอะ เมล็ดลีบ ที่สำคัญค่ะ ออกดอกง่าย ติดผลง่าย ลูกดก อายุการเก็บเกี่ยวสั้น แค่ เก้าสิบ วันก็สามารถตัดขายได้แล้วล่ะค่ะ ต้นก็มีความแข็งแรง ต้านทานต่อโรคได้ดี ไม่แปลกเลยล่ะค่ะ ที่พี่น้องเกษตรกรหันมานิยมปลูกทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมคะ ต้นทุเรียนมูซังคิงกว่า หนึ่งพัน ต้นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ของสวนเฮียตง ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอเบตงนั้นค่ะ จำหน่ายแบบเหมาสวนในราคากิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งในปีนี้นะคะ คาดว่าทุเรียนมูซังคิงของสวนเฮียตง สามารถส่งออกตลาดได้กว่า สิบ ตัน เพื่อเตรียมส่งออกไปยังประเทศมาเลเซีย ถือได้ว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนภาคใต้ในช่วงของฤดูผลไม้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะและพี่ส้นจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาดูอีกหนึ่งสายพันธุ์หลังจากที่เราไปดูในสวนของมูซังคิงเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพันธุ์ใช่ไหมคะอันนี้พันธุ์อะไรคะ
ใช่ครับ โอฉี่ครับหนามดำ
โอ โอฉีกับหนามดำนี่ก็คือเรียกได้สองอย่างพันธุ์เดียวกัน
เหมือนพันธุ์เดียวกันครับ ครับ
อันนี้ก็คือว่าเป็นพันธุ์ที่เรารับมาจาก
มาเลเซีย
มาเลเซียเหมือนกันแล้วระหว่างโอชีกับมูซังคิงนี่คืออันไหนมาก่อนมาหลังคะ
ครับ อ่ามูซังคิงมาก่อนครับ
มาก่อนแล้วถ้าความนิยม
ครับ ความนิยมทุกวันนี้อ่า มูซังคิงเวลาเขากินแล้วเขาจะตอบรับดีกว่า แต่ว่าโอฉีเป็นพันธุ์ใหม่มีน้อยทุกวันนี้ราคาโอฉีจะสูงกว่ามูซังคิง
อืม อ๋อ
ครับ
แล้วเหมือนกับอย่างเงี้ยค่ะเอาง่ายๆเลยพี่ซ่อนนี้ อาจจะดูไม่ออกว่าเมื่อกี้เหมือนที่เราไปดูมามูซังคิงหมอนทองแต่นี่มาเป็นโอชิคือมันแตกต่างยังไงคะผลเหรอคะหรือว่ายังไงลำต้น
ครับ ผลมันจะ ดูผลก็ได้โอโอ
อ่ะดูผลค่ะ
ทรงทรงผลจะไม่เหมือนกัน
คือ
อันนี้คือก็คือ ลูกจะสวยกลม
อ๋อลูกจะกลมๆเลย
ครับ เป็นทุเรียนที่คมไซส์ได้ง่ายเขาจะไม่ค่อยบุดไม่ค่อยเบี้ยว
อืม อืม
ครับแล้วก็ติดลูกง่าย
ติดลูกง่ายด้วย
ครับแล้วก็ไม่ค่อยเป็นโรค
อืมแสดงว่าถ้าเทียบกับมูซังคิงอันนี้จะดูแลง่ายกว่า
อันนี้ดูเลยง่ายกว่าครับ
อืมแล้วราคาขายนี่ก็พอๆกันไหมคะกับ
ราคาขายอันนี้สูงกว่าประมาณ
โอ้สูงกว่าอีก
อ่าประมาณร้อยนึงอ่ะประมาณถ้าขายขายส่ง
อืม แสดงว่ารสชาติต้อง
อ่ามูซังคิงอร่อยครับ
อร่อยกว่าเหรอคะ ก็คือว่าอันนี้แต่คือแล้วแต่ความนิยมด้วย
อันนี้คือยังใหม่แต่อันนี้นี้อันนี้เนื้อสวยมันจะออกออกมาส้มสีส้มอม
อืม ค่ะ
ทางส้มส้มอ่ะแต่
อ๋อจะไม่ออกเหลืองเลย
เหลืองส้มเหลืองส้มครับเหลืองส้มครับ
อืม แบบที่เห็นอยู่เนี้ยค่ะคาดว่าอีกสัก อายุเท่าไหร่ถึงเราเก็บได้กี่วัน
อันนี้ร้อยประมาณร้อยร้อยเจ็ดสิบวันร้อยห้าวัน
อืมแล้วอีก
ถ้ามูซังคิงนี่เก้าเก้าสิบวัน
อ๋อแสดงว่าอันนี้ต้องอายุ
อันนี้อันนี้ช้ากว่ามูซัง
อันนี้ช้ากว่า
มูซังคิงหน่อย
อื
ครับ
ม คุณผู้ชมค่ะและนี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะที่วันนี้ค่ะพี่ส้นพามาดูในส่วนของราชาทุเรียนที่หนึ่งแน่นอนเลยว่าเรารู้จักกันอยู่แล้วในส่วนของหมอนทองและที่นี่ค่ะเบตงก็ถือว่าเป็นแปลงใหญ่นะคะที่มีการปลูกมูซังคิงแล้วก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพันธุ์ค่ะนั่นก็คือ
ครับ
น้ำดำหรือว่าโอชีค่ะ
น้ำดำหรือว่าโอฉีครับ ครับก็ระบบน้ำต้องมีครับแหล่งอย่างอื่นต้องมีแหล่งน้ำให้พอเพียงครับ ก็ รดน้ำก็เบตงมันฝนตกเยอะครับแต่ว่าก็ต้องมีน้ำนะเวลามีลูกมีอะไรถ้ามันเราไม่มีน้ำนี้ก็น่าจะ ลูกก็ไม่โตหรือร่วง ครับ แล้วก็การใส่ปุ๋ยก็ต้องดู ดูว่าใบมันขนาดไหนต้นเราสมบูรณ์แค่ไหนแต่ถ้าผมดูแล้วมันยังไม่ขาดผมก็จะไม่ใส่ครับ อาจจะผสมต้องช่วยผสมดอกต้องใช้ไม้กวาด กวาดดอกหรือว่าใช้เครื่องเป่าเป่าผสมเกสรให้ให้เขาผสม ช่วยต้นต้องช่วยครับถ้าไม่ช่วยมันก็ลูกออกมาไม่สวยแล้วก็ผสมอ่าถ้าธรรมชาติมันออกมา มันผสมไม่ดีลูกจะบุดเบี้ยวเบี้ยวแล้วบางทีมันก็มันก็จะร่วง การผสมดอกช่วยปัดดอกนี้หรือว่าเป่าดอกนี้เราต้องทำตั้งแต่หนึ่งทุ่ม หนึ่งทุ่มกว่าค่อยทำแต่ห้ามเกินสี่ทุ่มครับ เพราะไอ้ระหว่างดอกบานที่ผสมเกสรมันจะอยู่เวลานั้นนะครับ
ท่านใดสนใจนะครับ ทุเรียนสายพันธุ์ใหม่ก็คือ โอชีมูซันคิง สามารถมาสอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติมขอความรู้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับได้ที่สวนเฮียตงนี้เลยนะครับ สวนเราก็จะตั้งอยู่ที่ หมู่บ้านจับหยีลุยนะครับตำบลทาน้ำทิพย์อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับ ก็ สามารถมาแลกเปลี่ยนได้ ทุกๆอย่างนะครับ มีทดลองก็ได้เหมือนกันนะครับส่วน ท่านใดที่ต้องการจะชิมนะครับหรือสนใจผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ทุเรียน โอชีและมูซันคิงสามารถ โทรมา สั่ง จองได้เลยนะครับทางเราส่งได้ทั่วประเทศนะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ของผมเองนะครับ ศูนย์ หก สี่ ห้า หก สาม เก้า สอง ห้า เก้า ครับ ช่องทางออนไลน์ตอนนี้ผมจะขายอยู่ในเพจของส้มโชกุนเมืองเบตงนะครับสามารถติดต่อทางเพจส้มโชกุนเมืองเบตงได้เหมือนกันนะครับเราก็จะมีขายทุเรียนและส้มนะครับส่วน เรื่องคุณภาพเนี่ย ถ้าเจอหนอน อ่อนปัญหาในเรื่องต่างๆนะครับ จากที่เกิดจากทางสวนนะครับเราสามารถเคลมให้ทุกท่านได้เลยนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับในวันนี้นะคะที่พี่ซ่อนค่ะพาคุณผู้ชมนะคะมาดูอีกหนึ่งความรู้ในเรื่องของราชาผลไม้นะคะอย่างทุเรียนมูซังคิงแล้วก็รวมไปถึงโอชีนะคะที่วันนี้ค่ะเรามาแบบบุกสวนกันเลยทีเดียวของเฮียตงนะคะในพื้นที่ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะต้องขอขอบคุณนะคะเบตงมากๆคุณเฮียตงนะคะที่แบบว่ามาให้ความรู้แล้วก็มาแนะนำอีกหนึ่งสายพันธุ์ทุเรียนที่พี่ซ่อนเชื่อค่ะว่าหลายๆคนที่แบบหลงไหลในการที่ชอบรับประทานทุเรียนเนี่ยก็ถือว่าถ้าได้ลิ้มลองในส่วนของ มูซังคิงก็ดีโอชีก็ดีที่ถือว่าเป็นทุเรียนตอนนี้ที่เป็นเกรดพรีเมียมของพื้นที่โดยเฉพาะในอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเนี่ยรับรองว่าถ้าคุณได้รับประทานแล้วเนี่ยจะเกิดความประทับใจแล้วก็ยิ่งหลงไหลมากขึ้นกว่าเดิมค่ะสุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้เฮียตงค่ะเชิญชวนเลยค่ะว่าถ้ามีโอกาสนะคะมาพื้นที่ของอำเภอเบตงก็อย่าลืมอีกหนึ่งผลไม้ที่นอกจาก
ครับ ครับ
ผลไม้ส้มโชกุนของเบตงแล้วแต่ว่ามูซังคิงหรือว่าโอชีก็ดีก็ยังเป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่ถือว่าเป็นราชาของพื้นที่ที่นี่ด้วยค่ะ
ครับ ได้ได้ครับก็คือเบตงนี้เป็นแหล่งทุเรียนนะครับก็รสชาติผมว่าเบตงนี้ รสชาติดีมากครับรสชาติทุเรียนทั้งหมูซังคิงแล้วก็โอฉีครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่ซ่อนนะคะก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับอีกหนึ่งผลไม้ที่ขึ้นชื่อของอำเภอเบตงจังหวัดยะลาซึ่งถือว่าเป็นราชาของผลไม้เลยนั่นก็คือทุเรียนพันธุ์มูซังคิงแล้วก็โอชีแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหมอนทองนะคะของที่นี่ค่ะถ้าเกิดว่าใครที่มีโอกาสนะคะก็สามารถที่จะมาลองชิมแล้วก็ลองอุดหนุนกันได้ค่ะรับรองว่าคุณจะต้องประทับใจในรสชาติอย่างแน่นอนค่ะวันนี้นะคะพี่ซ่อนต้องขอขอบคุณนะคะเฮียตงมากๆเลยนะคะที่ได้พาเรามาแบบบุกสวนทุเรียนที่นี่กันค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับในวันนี้ค่ะที่ได้พาคุณผู้ชมนะคะมาบุกสวนทุเรียนมูซังคิงของสวนเฮียตงในพื้นที่ของอำเภอเบตงค่ะและสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจอยากจะลองชิมรสชาติของทุเรียนมูซังคิงหรือว่าสั่งซื้อทุเรียนพันธุ์มูซังคิงก็สั่งกันได้ค่ะที่เบอร์คุณต้นนะคะทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์หกสี่ ห้าหกสาม เก้าสองห้าเก้า หรือว่ามาแวะชมสวนเฮียตงได้นะคะที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานี่แหละค่ะและนี่นะคะก็คือผลไม้เศรษฐกิจของพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาซึ่งก็เป็นแหล่งปลูกทุเรียนและก็มีปริมาณผลผลิตมากที่สุดในพื้นที่ทางภาคใต้ตอนล่างและก็เป็นแหล่งปลูกทุเรียนที่มีคุณภาพสำหรับวันนี้ค่ะพี่ซ่อนนะคะขอทิ้งท้ายกับภาพสวนทุเรียนมูซังคิงสวนเฮียตงในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ต้องการกินทุเรียนมูซันคิงโอฉีอร่อยๆ ต้องสวนเฮียตงอำเภอเบตง จังหวัดยะลา เยี่ยม
เยี่ยม